อ่าถ่ายยังวะ น่าจะถ่ายแล้วล่ะอ่า ได้ได้ได้โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมอีก Wanon Clip นะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลงตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักวิ่งบนเดสก์ท็อปนะครับ แบบคร่าวๆนะ แบบเนี้ย อืม โอเคนะครับ อันดับแรกเลยเข้าเรื่องเลย เข้าไปที่อ่า Google ก่อน เออไม่ใช่ Google เหรอถูกละ พิมพ์ว่า ชิมมี แกะโอเค แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวการ์ตูนนะครับ เราดูโหลดอะไรดีวะ โอเค ชิมิจิ One Piece One Piece ดาวน์โหลด One Piece โอเค One Piece เนี่ย นี่ก็เป็น One Piece Set นะครับ นะเราโหลด One Piece Set มา ตัวที่อย่าง ไอ้เชี่ยอะไรวะ เอออน เน็ตจอบอืม มีตัวน่ารักน่ารักช่างแม่งเข้าวันพีซ ไอ้เหี้ยเลย โอเคครับโหลดมาแล้วเอาไว้หน้าจอ โอเคครับก็ตามมาตอนอ่าโหลดเสร็จเลยนะ ก็จะเป็นเบียแบบนี้นะครับ คลิกขวานะครับคลิกขวาเวลาแตกไฟล์ลง นะ อันนี้เป็น วันพีซแบบเป็นเซตนะครับ มีตัวละครประมาณกี่ตัววะสิบสิบกว่าตัวมั้ง น่าจะประมาณนั้น โอเค แต่ผมเลือกตัวเดียวครับ ผมเลือกคอกโคไดคอกโคไดอยู่ไหนวะ นี่โอเค ได้แล้วนะเราทำการคัดก่อน ปั๊บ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  อืมโอเค โอเคครับ ได้มาหนึ่งนะฮะ แล้วก็คลิกเข้าไปครับ มันจะนี้เลือกเป็นอ่าชิมิจิสองอันนะฮะสองอัน แต่พวกคุณยังไม่เห็นในตัวนี้หรอกในตัวข้างล่างนะฮะถ้าพวกคุณยังไม่ลง Java อันดับแรกวิธีลง Java นะครับ เข้าไปที่ไอ้นี่ก่อนเป็นรูปหน้าจอก่อนอืม เนี่ยมันเขียนบอกว่าลง Java นะครับ กด yes โอเคครับ พอเข้าหน้าเว็บแล้วก็คลิก ตัวแดงๆนะครับ เราคลิกไปอีก นี่ครับก็จะเป็นขึ้นตัว Java Setup จะเป็นอ่าอยู่ อะไรไม่รู้เนี่ย นะแล้วเราก็กดเริ่มดาวน์โหลดโอเค พอคุณเริ่มดาวน์โหลดเสร็จแล้วคุณก็ ติดตั้งโปรแกรม Java นะครับ พอติดตั้งโปรแกรม Java เสร็จแล้วก็รีเซ็ตเครื่องใหม่นะ สมมติว่าเรารีเซ็ตเครื่องใหม่แล้วเนี่ย ปุ๊บรีเซ็ตเครื่องใหม่ปุ๊บโอเค นะแล้วเราก็คลิกไปที่ไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ ไฟล์เขาก็ได้นะ ตัวการ์ตูนที่เราโหลดมา แล้วก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถ้ายังไม่ลง Java จะไม่มีตัวนี้ขึ้นมานะครับโอเค เราคลิกไปเลย นะมันเป็นข้อข้อโคไดลงมาโผล่ลงมาละเออ yeah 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 โอเค นะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ส่วนวิธีการ เอาตัวการ์ตูนออกจากหน้าจอนะฮะกดตัวนี้นะฮะแล้วก็นี่ นี่ฮะคลิกขวาอันสุดท้ายนะฮะคลิกไปปุ๊บเลยไม่ได้ออกไหนเนี่ย นะ แล้วทีนี้ ผมแนะนำนะถ้า ลงหลายๆตัวมันก็เพลินตาดีแต่ว่ามันจะทำให้คอมคุณแหลกมากเลยนะฮะ ผมให้ถ้าแนะนำผมว่าให้ลงตัวเดียวดีกว่าเออ เพราะนานๆไปมันจะแยกร่างออกมาเองฮะประมาณห้าหกร่างนี่แหละเออต่อตัว นะ แต่ตอนนี้ผมก็มีห้าตัวแล้ว ลงทีคอมแหลกเลยนะ โอเคครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยวิธีลงลงตัวการ์ตูนบนหน้าจอเดสก์ท็อปเออเออนะก็บายครับผม